วิธีเข้าเรียนออนไลน์ของกพนะครับ เข้าที่เว็บกพแล้วเสร็จก็ใส่รหัสผู้ใช้งานของเราเข้าไปนะครับ ล็อกอิน แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ และต้องเป็นตรงนี้เท่านั้นนะครับ ถ้าดาวน์โหลดตรงอื่นจะไม่สามารถเรียนออนไลน์ได้นะครับ คลิกดาวน์โหลดเลยครับ พอคลิกดาวน์โหลดแล้วขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้ดาวน์โหลด Firefox หกสิบสี่ บิตนะครับ ก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดนะครับ พอดาวน์โหลดเสร็จแล้วให้ไปหน้าที่เราเก็บไฟล์ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ ซึ่งผมเก็บไว้ที่ดาวน์โหลดแล้วก็ชื่อไฟล์นี้นะครับ คลิกขวา เลือกแยกไฟล์ไปที่ อ่านะครับ พอแยกไฟล์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เราดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ที่เราแยกไฟล์นะครับ แล้วก็มาเปิดที่ Firefox Portable นะครับ อ่า มันก็จะถามว่าเราจะดาวน์โหลดใหม่ไหมหรือเวอร์ชันใหม่ไหมหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามีมีขึ้นมาให้ not now นะครับ ครับ ตรงนี้เราก็ใส่รหัสผู้ใช้ของเราเข้าไปนะครับ แล้วก็รหัสผ่านนะครับ แล้วก็ไปที่เข้าอบรมนะครับ วิชาที่เราลงทะเบียนเอาไว้ สักครู่นะครับ ครับ พอโหลดเสร็จก็ไปที่บทเรียนที่เราจะเรียนนะครับ ถ้าขึ้นหน้านี้ขึ้นมา อย่าคลิกคำว่า check for update เด็ดขาดนะครับ ให้เราคลิกคำว่า run Adobe Flash นะครับ ถ้าใครที่เผลอคลิกตรงนี้เป็นการอัปเดตไปแล้ว ให้เราไปลบ ลบไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ แล้วก็ทำการแตกไฟล์ใหม่นะครับ ถึงจะได้ครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องคลิกที่ run Adobe Flash นะครับ พอคลิกคำว่า run Adobe Flash เสร็จแล้วให้เราคลิกคำว่า Arrow นะครับ แล้วเราก็สามารถเรียนได้ตามปกติครับ